ไอ้ ไอ้ตัวนี้เป็นหน้าจอ หน้าจอ touch screen เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาด สิบ นิ้ว ภายในมันจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิด manual ต่างๆได้ อย่างเช่นตัวอย่าง เปิดปิดวาล์วไอ้ตัวนี้เป็นจะมีวาล์วโซนที่หนึ่งโซนที่สองโซนที่สามถึงโซนที่เก้า อ่าสมมุติว่าเราจะเข้าโหมด manual เราก็ต้องบิดสวิตช์ตัวเนี้ยมาที่โหมด manual ก่อน อ่าสมมุติถ้ามันเป็น auto มันก็จะจะเข้าระบบ auto run ตามเวลาระยะเวลาที่เราตั้งแต่ถ้าเรามา
ครับ
manual เนี่ย มันก็จะสามารถ control มอเตอร์ มอเตอร์สามแรงได้ คือเปิดปิดมอเตอร์ได้ เปิดปิดวาล์ว อ่า เปิดปิดวาล์วตามตำแหน่งที่เราต้องการ อย่างเช่น เราต้องการเปิดโซนหนึ่ง เราก็ปิดสวิตช์ไว้ที่โซนหนึ่ง ไฟที่โซนหนึ่งก็จะโชว์
อืม
อ่า เสร็จแล้วสัญญาณตัว LoRa ตัวตัวเสาสัญญาณ LoRa ก็จะส่งสัญญาณไปที่ตู้ control เพื่อไปเปิดวาล์วที่โซนโซนหนึ่งซึ่งตู้
อืม
control ก็จะมีตัวรับ ตัว LoRa เหมือนกัน
อืม
อ่า แล้วก็ตู้ก็จะสั่งให้วาล์วตัวที่หนึ่งไปเปิด
ครับ
อ่า สมมุติเราจะเปิดพร้อมกันสามตัวสามโซน
อืม
เอ้ย สามโซน เราก็คลิกไปสามโซน อ่า มันก็จะเปิดสามโซน
อืม
เราก็อาจจะลดทีเดียวสามโซน
อืม
อ่า เสร็จแล้วพอเราลดเสร็จสามโซน เราก็เปิดตัวที่ อ่าลดต่อมาอีกสามเสร็จแล้วพอมันเริ่มทำงานเราค่อยมาปิด ไอ้ตัวที่ ที่เราเปิดไว้ก่อนหน้านี้เพื่อป้องกันเรื่อง แรงดันเกินใช่ป่ะ
ครับ
อ่า เราก็จะเปิดวาล์ว ล่วงหน้าไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาปิดไอ้ตัวที่ เราเปิดไว้ครั้งก่อนหน้านั้น
ครับ
อ่า สมมุติว่าเราเปิดปุ๊บได้เวลารดน้ำเสร็จ อย่างเช่นเราอาจจะ อ่าคำนวณไว้ที่สี่สิบนาที แล้วก็รอจนสี่สิบนาทีครบ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิด ไอ้ที่เหลืออีก สามโซน อ่า พอเปิดเสร็จปุ๊บเราก็มาปิด ไอ้ตัวที่เราลดน้ำไปแล้ว อ่าไอ้สามโซนหลังเนี่ยก็จะลดต่อไปอีกสี่สิบนาที
อืม ครับ
อ่า เราอาจจะแบ่งแบ่งเป็นช่วงแบบนี้ พอครบ ครบจบทุกสี่สิบนาทีปุ๊บเราก็มาปิดปั๊มโดยการ กดตัวนี้หยุด
อืม
อ่า stop ปั๊มสามแรงปั๊มตัวนี้จะควบคุมด้วยอินเวอร์เตอร์ สามารถจะปรับความถี่ได้ อย่างเช่น ตัวเนี้ยเราปรับความถี่ไว้ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์มันก็จะ run เต็ม speed อ่า ถ้าเราปรับให้น้ำอาจจะให้มันน้อยลงเพื่อประหยัดเรื่องไฟเราอาจจะปรับตัวเลขเป็นสี่สิบเฮิร์ตซ์ อ่า อันนี้ดูความเหมาะสม เราอาจจะลดทีละสองโซน แต่ว่าเรื่องค่าไฟเราก็ประหยัดลงไป
อืม
อ่า เพราะ speed มอเตอร์ สี่สิบเฮิร์ตซ์ก็จะลด speed ลงมา ตามความเหมาะสม อันนี้ต้องดูหน้างานเป็นหลักว่าเราต้องการจะ เปิดกี่โซน หรือใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่ให้เหมาะสม แล้วก็มาตั้งตัว ตัว manual ตัวนี้ได้ แต่ถ้าในกรณีเราจะลดเป็น auto ทั้งหมด อ่า สมมุติเราหยุดปั๊มระบบ manual หมด อ่า เราจะใช้ระบบ auto เราก็ต้องบิดสวิตช์ตัวนี้มาเป็น auto เสร็จแล้วก็บิดตัวนี้สามแรงมาเป็น auto เสร็จแล้ว ก็บิดตัวนี้มาเป็น auto เสร็จแล้วก็กดสตาร์ทปุ๊บอะระบบจะทำงาน แต่ที่มันทำงานเนี่ย มันจะทำงานตาม ตามเวลาที่เราตั้ง อย่างเช่นเราตั้งไว้เก้านาฬิกากับยี่สิบนาทีของอีกวันเนี่ย ถ้าถ้าสมมุติว่ามันอยู่โหมด auto ช่วงเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยมันจะเริ่มทำงาน มันก็จะทำงานทีละโซนไล่จากโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนสี่โซนห้าจนถึงโซนเก้า เวลาในการตั้งโซนหนึ่งทำงานกี่นาที โซนสองทำงานกี่นาทีเนี่ยเราต้องเข้ามาตั้งที่ตัวนี้ มามันก็สามารถจะตั้งเวลาได้ อย่างเช่นโซนหนึ่งเราจะให้มันรดสี่สิบนาที อ่าโซนสองอาจจะเป็นไม่ใช่ทุเรียนอาจจะเป็นเงาะอาจจะรดนานเราอาจจะตั้งเป็นเท่าไหร่ชั่วโมงใช่ป่ะหกสิบนาทีอ่าโซนสามอ่ามีต้น อาจจะต้นเล็กหรืออะไรเงี้ยอาจจะรดน้อยเราก็อาจตั้งเวลาน้อยได้อ่าก็คือการเปลี่ยนเวลาอ่าอาจจะเหลือสามสิบนาที มันก็จะทำงานไล่ไปโซนหนึ่งสี่สิบโซนสองสามสิบโซนสาม เหลือ สามสิบโซนสี่เป็นชั่วโมงอ่าขึ้นอยู่กับการ ตั้งค่าเวลาที่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละโซนก็สามารถจะตั้งเวลาได้ ตั้งปริมาณน้ำได้ ปริมาณน้ำเราก็ สามารถจะตั้งจาก หัวสปริงเกอร์ อย่างเช่นหัวตัวนี้สิบสี่ลิตรต่อนาที